ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ผม พี เอส Lab นะครับ หรือเรียกสั้นๆว่า พี เอส ก็ได้นะครับ วันนี้เรามาเข้าครัวทำอาหารกันนะครับ ทำอาหารนี้ไม่ได้ทำอาหารให้คนกินนะครับ เราทำอาหารให้พืชกินนะครับ วันนี้เรามาทำเมนูสูตรเร่งรากนะครับ เร่งรากทำยังไงบ้าง เรามาเชิญชมกันนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมมีอะไรบ้างนะครับ ก็เบเกอร์สเตนเลสนะครับ วันนี้เราจะมาทำสี่ลิตรนะครับ เราเตรียมน้ำประปาไว้สี่ลิตรนะครับ แล้วก็ เอ็ม เอส นะครับ เอ็ม เอส ตัวนี้เราใช้ เอ็ม เอส สำเร็จรูปนะครับ เอ็ม ห้าแปดศูนย์ศูนย์ นะครับ เป็นตัวสำเร็จรูปนะครับ แล้วก็ น้ำยาเร่งรากนะครับ NAA นะครับ วันนี้เรามาทำสูตรเร่งราก เราก็ต้องใช้ NAA เพื่อเร่งรากนะครับ แล้วก็น้ำตาลนะครับ น้ำตาล สามสิบ กรัมต่อน้ำหนึ่งลิตรนะครับ วันนี้เรามาใช้ สี่ ลิตรนะครับ สี่ ลิตร เราใช้น้ำตาล หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมนะครับ แล้วก็ผงนะครับ ผง เอ็ม เอส ตัวนี้ ที่ หน้าขวดระบุว่า สี่จุดสี่หนึ่ง กรัมต่อหนึ่งน้ำหนึ่งลิตรนะครับ เราใช้ สี่ ลิตรนะครับ สี่ ลิตรใช้ สิบหกจุดหกสี่ กรัมนะครับ อันนี้ผมชั่งมาแล้วนะครับ แล้วก็ใช้วุ้นนะครับ วุ้น วุ้นตรานางเงือกหรือเจลก็ได้นะครับ อันนี้ผมใช้เจลนะครับ เป็นเจลตัวนี้นะครับ นะครับ มีหลายขนาดให้เลือกซื้อนะครับ เจลตัวนี้ใช้ปริมาณ หนึ่งจุดหก กรัมต่ออาหาร หนึ่ง ลิตรนะครับ ในที่นี้เราใช้ สี่ ลิตรนะครับ ก็ผมชั่งมาแล้ว หกจุดสี่ นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างขาดไม่ได้คือไฮเตอร์นะครับ ไฮเตอร์เดี๋ยวจะเอาไว้ทำอะไรเราค่อยมาดูกันนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ น้ำที่เราเตรียมไว้นะครับ สี่ ลิตร เรามาเทใส่เบเกอร์พลาสติกที่เราเตรียมไว้นะครับ อันนี้ผมมีตัวกวนแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ เราก็ รินน้ำไปส่วนหนึ่งนะครับ ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย มิลลิลิตร นะครับ ประมาณนี้นะครับ นะครับ แล้วเราก็เปิดเครื่องนะครับ เปิดเครื่องหรือใช้แท่ง แก้วคนก็ได้นะครับ นะครับ อันนี้คือ อาหาร เอ็ม เอส สำเร็จรูปนะครับ ใช้อัตราส่วน สี่จุดสี่หนึ่ง กรัมต่อลิตรนะครับ ในที่นี้ผมใช้ น้ำ สี่ ลิตรก็ใช้ สิบเจ็ดจุดหกสี่ นะครับ ก็เทใส่ลงไปเลยนะครับ เทใส่ให้หมดเลยนะครับ น้ำใส่นะครับ ล้างล้างครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ คนให้สาร อาหาร เอ็ม เอส ละลายให้หมดนะครับ ในในที่นี้ผมใช้ตัวกวนสารแม่เหล็กช่วยกวนนะครับ เพื่อ ให้มันละลายได้เร็วขึ้นนะครับ นะครับ ต่อไปเราก็ ใส่สารอาหาร NAA นะครับ เป็นตัวเร่งรากนะครับ ตัวนี้เป็น น้ำยาฮอร์โมนเร่งรากนะครับ ปกติใช้อัตราส่วน ศูนย์จุดห้า มิลลิลิตร ต่อน้ำหนึ่งลิตรนะครับ หรือถ้าอยากให้มีรากเยอะก็ใส่ หนึ่ง มิลลิลิตร ต่อน้ำหนึ่งลิตรก็ได้นะครับ แล้วแต่ความ ชอบนะครับ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับในที่นี้คลิปนี้ผมจะใส่แค่ ศูนย์จุดห้า มิลลิลิตร ต่อน้ำหนึ่งลิตรนะครับ วันนี้เรามาใช้ สี่ลิตรนะครับ เราก็ใช้สลิงนะครับ ดูด ดูดออกมา สองมิลลิลิตร นะครับ นะครับ นี่ สองมิลลิลิตร นะครับ ก็ใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็คนนะครับ คนให้เข้ากัน ต่อไปก็ใส่น้ำตาลทรายขาวนะครับ เราใช้น้ำตาลทรายขาวนะครับ น้ำตาลทรายแดงใช้ไม่ได้นะครับ เพราะทำให้สีมัน ขุ่นๆนะครับ ครับ น้ำตาลทรายขาวก็เทใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็คนให้น้ำตาลละลายหมดนะครับ นะครับ เมื่อน้ำตาลละลาย หมดแล้วนะครับ เราก็เอามาใส่ น้ำที่เราเตรียมไว้นะครับ น้ำนี้เราเตรียมไว้เกือบเกือบสี่ลิตรนะครับ เราจะเทใส่ไปใน เบเกอร์ใหญ่นะครับ นะครับสังเกตดูว่ามันสี่ลิตรหรือไม่นะครับก่อนนี้ผมใส่ไม่ถึงสี่ลิตรนะครับเราก็เติมน้ำที่เราเตรียมไว้นะครับน้ำประปาปกตินะครับใส่ให้ถึงสี่ลิตรนะครับ โอเคครับเมื่อถึงสี่ลิตรก็คนนะครับ คนให้ สารอาหารทุกตัวที่เราเติมไปฮอร์โมนที่เราใส่ไปนะครับ เข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ เมื่อเราคนสารอาหารเสร็จนะครับ เราก็มาวัดค่า พี เอช กันนะครับ เราใช้เครื่องวัดมิเตอร์ค่า พี เอช วัดค่า ให้ค่าได้อยู่ประมาณ ห้าจุดหก ถึง ห้าจุดเจ็ด นะครับเราทำเสร็จเรามาวัดค่านะครับว่าค่า พี เอช เท่าใดนะครับ อ่าตอนนี้วัดได้ ห้าจุดหกสี่ นะครับ ห้าจุดหกสี่ ห้าจุดหกหนึ่ง ห้าจุดหกสี่ นะครับประมาณนี้ ห้าจุดหก ถือว่าใช้ได้นะครับเราไม่ต้องปรับ อ่าถ้าค่า พี เอช อยู่ที่ระหว่าง ห้าจุดหก ถึง ห้าจุดเจ็ด สามารถใช้ได้เลยนะครับไม่ไม่ต้องปรับค่า พี เอช นะครับ อ่าเมื่อ ค่า พี เอช ตรงตามที่เรากำหนดอยู่แล้วนะครับ เราก็เติมการทำการใส่ใส่วุ้นนะครับ ใส่วุ้นหรือใส่เจลที่เตรียมไว้นะครับอันนี้ผมใช้ใช้เจลนะครับเป็นเจลตัวนี้นะครับ ใช้อัตราส่วน หนึ่งจุดหก กรัมต่ออาหาร หนึ่ง ลิตรนะครับ ในที่นี้ผมเตรียมไว้แล้วชั่งไว้แล้วนะครับใช้น้ำสี่ลิตรก็ใช้ หกจุดสี่ กรัมนะครับ ก็เทใส่เข้าไปเลยนะครับ เทใส่นะครับแล้วก็กวน ผงเจล ให้มันเข้าไปในเนื้อน้ำนะครับ เมื่อกวนเสร็จเราก็จะพาไปต้มกันนะครับ ต้ม ใช้ความร้อนสูงสักหน่อยนะครับถ้าเป็นเจลเจลตัวนี้ต้องใช้ความร้อนสูง ถ้าใช้ความร้อนต่ำ มันจะ ไม่เกาะตัวนะครับ แต่ถ้าท่านใช้วุ้นตรานางเงือกตัวนี้ใช้ความร้อนกลางนะครับใช้ไฟกลาง มันก็ละลายแล้วนะครับ อยู่ที่การเลือกใช้ของแต่ละท่านนะครับ อันนี้เมื่อเราคนนะครับสารอาหารและวุ้นหรือเจล เข้าเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำการต้มกันนะครับ นะครับนี่คือเตาไฟฟ้านะครับเราก็เปิด อันนี้ผมใช้ใช้เจลนะครับ ต้องใช้ความร้อนสูงนะครับ ใช้ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ วัตต์ไปเลยนะครับ ต้มให้น้ำเดือดนะครับ ประมาณ ห้า นาทีนะครับ ให้เดือดจัดประมาณ ห้า นาทีครับ เราเริ่มนับตอนไหน ห้า นาที เราก็เริ่มนับตอนที่มันพุหรือเดือดจัดแล้วนะครับ ตอนตั้งครั้งแรกเราไม่ต้องนับก่อนนะครับ รอให้มันเดือดจัด ประมาณ ห้า นาทีแล้วก็ปิดนะครับ ปิดไฟ แล้วก็พา อาหารที่เราต้มเนี่ยพาไปหล่อน้ำเย็นนะครับ ให้อุณหภูมิเหลือ หกสิบ องศา เราก็เติมไฮเตอร์ไปนะครับ การเติมไฮเตอร์เติมเพื่ออะไรนะครับ เติมไฮเตอร์ เป็นไฮเตอร์ตัวนี้เป็นไฮเตอร์ ซักผ้าขาวนะครับ อาหาร หนึ่ง ลิตรใช้ไฮเตอร์ประมาณ ศูนย์จุดห้า มิลลิลิตร นะครับ เราเราใช้อาหาร สี่ ลิตร เราก็เติมไฮเตอร์ สอง มิลลิลิตร นะครับ ใช้หลอดสลิงนะครับ ดูดนะครับ สอง มิลลิลิตร เดี๋ยวเราต้มเสร็จเราไปถ่ายต่อ ตอนวัดอุณหภูมิกันนะครับ เราใช้อาหารนะครับที่เราต้มมาแช่ในน้ำนะครับ เพื่อลดอุณหภูมินะครับ ระหว่างแช่ในน้ำเพื่อลดอุณหภูมิเราก็ใช้แท่งแก้วคนนะครับ คนเพื่อลดอุณหภูมินะครับ อันนี้ผมใช้เครื่องวัดดิจิตอลนะครับ วัดว่ากี่องศานะครับ ตอนนี้ เจ็ดสิบ องศานะครับ เรารอให้ อุณหภูมิต่ำกว่า หกสิบ องศา แล้วเราจะมาเติมไฮเตอร์เพื่อฆ่าเชื้อกันนะครับ นะครับ ตอนนี้ใกล้จะต่ำกว่า หกสิบ องศาแล้วนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิ ห้าสิบเก้าจุดศูนย์ องศา อุณหภูมิต่ำกว่า หกสิบ องศา เราก็สามารถเติมไฮเตอร์ได้แล้วนะครับ ไฮเตอร์ น้ำยาซักผ้าขาวไฮเตอร์นะครับ อาหาร หนึ่ง ลิตร เราเติมไฮเตอร์ ศูนย์จุดห้า มิลลิลิตร นะครับ ในที่นี้ผมทำอาหาร สี่ ลิตรนะครับ อ่าก็ใช้ไฮเตอร์ สอง มิลลิลิตร นะครับ อันนี้ผมดูดใส่สลิงมาแล้วนะครับ สอง มิลลิลิตร นะครับ ก็ กดเติมเข้าไปเลยนะครับ ใส่ทั้งหมด แล้วก็คนนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ ให้ไฮเตอร์เข้าไปฆ่าเชื้อในอาหารนะครับ คนสักหนึ่งนาทีนะครับ เพื่อให้ ไฮเตอร์ได้ทั่วถึงนะครับ เมื่อ คน ไฮเตอร์ เข้ากับอาหารได้ดีนะครับ เราก็มาแบ่ง ใส่เบเกอร์เล็กนะครับ เพื่อจะถ่ายใส่ขวดนะครับ เพื่อสะดวกในการถ่ายใส่นะครับ ในที่นี้ผมใช้ขวดแปดออนซ์นะครับ ปริมาณการใส่คืออัตราหนึ่งส่วน หนึ่งส่วนสี่นะครับ ก็เทใส่ไปเลยครับ อ่าครับ ประมาณนี้ประมาณหนึ่งส่วนสี่นะครับ แล้วก็ทำการปิดฝานะครับ อันนี้ปิดฝาให้สนิทเลยนะครับ อาหารเมื่อทำแล้วนะครับ เราต้องใส่ขวดใส่ภาชนะให้หมดนะครับ การ ใส่ภาชนะมีสองแบบนะครับ ใส่ขวดแบบเพาะเนื้อเยื่อก็ได้นะครับ แบบนี้ราคาสูงหน่อยแต่ก็ ดีครับ และอีกแบบหนึ่งครับใส่ขวดหรือใส่แก้วพลาสติกนะครับ เป็นแก้วพลาสติกแบบนี้นะครับ ที่ผมใส่อยู่ก็ ใช้ได้นะครับ เพราะเราไม่ต้องผ่านการนึ่งฆ่าเชื้อนะครับ เราใช้ไฮเตอร์ ในการฆ่าเชื้อนะครับ อันนี้เราใช้แก้วพลาสติกนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ใส่อัตราหนึ่ง ส่วนสี่ของปริมาณ แก้วนะครับ ก็ปิดฝานะครับ นะครับนี่เมื่อเราเทใส่แก้ว เราก็ตั้งไว้ให้มันเซ็ตตัวนะครับ ให้วุ้นมันเซ็ตตัวประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ เมื่อวุ้นเซ็ตตัวเราก็สามารถนำไป ใช้อาหารได้เลยนะครับ นะครับ อันนี้ก็จบวิธีการสาธิตและการทำ อาหารสำหรับ เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชนะครับ ขั้นตอนชักนำรากนะครับ อาหารใส่ NAA หมายถึง เป็นตัวเร่งให้เกิดรากขึ้นมานะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณที่ชมคลิปจนจบนะครับ สวัสดีครับ